เดี๋ยวบ่จับ บุหรี่อะมา สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนสบายดีตอนเช้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อทุกคนมื้อนี้เนาะสวรรค์สิพาทุกคนมาเข้าป่าแต่ว่าบ่ได้มาหาเห็ดจ้ะสิพามาขุดมันเหลี่ยมเนาะมื้อก่อนนะเฮาเฮ็ดหวานไปแล้วแต่ว่าทุกคนอาจสิบ่ฮู้ บ่ฮู้เครือมันแต่ว่าบางคนอาจสิฮู้อยู่แต่ว่ามื้อนี้ก็เลยสิพามาขุดนี่เห็นบ่ เฮาต้องแนมหาใบมันทำปิ่นขึ้นมาเห็นอยู่ นี่ใบมันสิเป็นแนวนี้ แล้วก็เครือมัน นี่เขาบอกใกล้ๆ เครือมันสิเป็นเหลี่ยมนี่เห็นบ่ มันเป็นสี่เหลี่ยมเลยเด้ไม่ไกลเลยลูก ซ้อนมากับเบามอน กับไอซิมอนนี่เห็นบ่ ใบสิแบบนี้ แล้วก็เครือมันก็เป็นเหลี่ยมเป็นสี่เหลี่ยมเนาะเขาเลยเอิ้นว่ามันเหลี่ยมนะทุกคน แต่มาเบิ่งดู ว่ากว่าสิได้กินมันเหลี่ยมนั้นบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้อเนาะ อันนี้ทงโทรศัพท์ นี่เห็นบ่ ป้าแสดงมันเครือใหญ่ได้เบิ่งได้นี่ค่ะ เครือมันจนออกน้ำ คันแม่นมันออกน้ำนี่คือมันที่สุดแล้วจ้ะ เฮาสิมาขุดเบิ่งกันเลยเด้อทุกคนค่ะ ยามนี่แหละเขาเจ้าขุดนะเนาะ เพราะว่า ยามดำนาแล้วนะมันอยากเปลี่ยนหัวเด้ มันสิเปลี่ยนหัวใหม่ มันก็สิเป็นเจ้า คันมันคอมันอยู่ตื้นแบบนี้นะคือ มันเป็นเครือใหม่ที่คนเขาเจ้าบ่ทันได้ขุดจากเถื่อเนาะ คันแม่นว่าเขาขุดแล้วแล้วเขาก็สิฝังคอนไว้ลึกๆแบบนั้นน่ะ อย่าไปขุดล้ำเขา มื้อนี้บ่ได้หาเฮ็ดพี่น้องเมื่อวานนี่ไปสองลบสามลบเมื่อย กลางคืนมาไปเยี่ยงแมงจีนายอีก ขานะห่วยเจอมันบ่อยากไปเหรอ ก็เลยพามาขุดมันแทนเนาะ เพราะว่ามันอันนี้มันเป็นหัวใหญ่ คันขุดลงไปคุมหนึ่งสองคุมก็พอต้มแล้ว อืมหามันใส่หัวใหม่เลยเลยนี่ค่ะ นี่เจ้า คือสิบ่ได้กินเลยแหละคุมนี่นะเบิ้ง ที่มาอยู่ฝั่งนี่ค่ะ นี่ มันเปลี่ยนหัวแล้ว หรือว่าหัวสามีมันขุดได้บ่ เห็นบ่ มันน้อยๆนะ ไปเลยจ้ะ นี่เห็นบ่ มันก็ดออยู่น้อยๆนี่ อันนี้คือหัวใหม่มัน
อืมขึ้นหก
อันนี้คอเก่ามันเนาะคือยังเครือจนเป็นหนาม ซ้ำนี่มือนี้มันเหี่ยวแล้วคันเวลาอันนี้เปลี่ยนหัวใหม่แล้วทางหลังมันก็คือสีเหี่ยวเนาะอันหัวเก่าเนาะ เราต้องไปหาเครือใหม่แหละ อันนี้สิเป็นเครือที่สองในพี่น้องมือนี้เหงาจะออกน้ำ เดี๋ยวสิขุดเบิ่งอีก แต่ว่าบ่ได้มีห้อยเข้าเจ้าขุดได้มันอันนี้ค่ะ สาเหตุที่บ่ขุดก็คือมันเลิกจ้ะ เนาะ เที่ยงใกล้ๆนี่เขาเปิดเพลง พ่อใหญ่อย่าได้ยินเด้อ อย่าว่านะเปลี่ยนหัวอีกนะ อืมมันกำลังเริ่มครับ แต่คือสิกินได้อยู่ค่ะ ป้าดไม่หักไม่หักดอก ปีนี้บ่ค่อยได้อันนั้นนะ บ่ถึงว่าปีพี่น้องตั้งแต่ใหญ่นี่แหละก็ย้ายมาอยู่เทียงฝั่งนั่น บ่ค่อยได้ไปขุดมันเหลี่ยมเลยเนาะ แต่ก่อนนะ ขุดมันเหลี่ยม อยู่ห้วยบงห้วยโมงแหละกะ ไปหาหน่อไม้นะ ห้ามจะต้องมาอยู่ฝั่งนี้จะเห็นหัวมัน เอาโฟกัสแต่คุมนี่เด้อจ้ะ นี่ เดี๋ยวจะเบิ่ง นี่ หัวใหม่มันมันอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวแซ่เบิ่งบ่ได้ ป้าโถเหยียดคิงนิ่งไปแต่หัวใหญ่เนาะ คือหัวมันน่ะอยู่คอมันน่ะสิบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง แต่มันสิใหญ่ลงทางพื้นมันเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ เป็นแต่เอาส่วนมาส่วนขึ้นเนาะ <laughs> หาเบิ่งเด้อ ว่ามันสิหัวใหญ่สมมันเครือมันอยู่บ่ เบิ่งเนี่ยมันออกหนัง กา นอนอยู่ใส่กับบ่คัก ปาดเดี๋ยว กำลังเมื่อยแล้ว อุ้ยสูด ซ้ำเนี้ย อืมมันสีตากับเอาก็ได้สั เก่ง โคมันดิ เครือบักใหญ่ เจ๊กว่าหัว พี่หัวใหม่มันเห็นบ่ ขาวขาว คันหัวนี่มันโป่งนะอันหัวเก่าแม่นมันเหี่ยวหลดเนาะมันเป็นเจ้า อันนี้บ่หัวกินได้บ่ มันแดงว่ะ มันเป็นซีนี่คือมันเป็นเจ้าโดยทุกคนมันสิกินบ่ได้เนาะ ถึงมันก็สิกินได้แต่แบบรสชาติมันสิเปลี่ยนเดี๋ยวมันสิเป็นสมๆเนาะแล้วมันก็สิบ่ผุไปต้มนะมันก็สิแบบนี้ตลอด เวลาหยำก็สิเกลือดเกลือดเกลือด อันนี้มันก็สามารถเกิดต่อก็ได้ฝังไว้อยู่เทิงก็ได้ บัดแล้วมันก็เป็นตาเป็นเครือออกไปเนาะ ไป ขุดสองคุมนี่บริกินอยู่ ลุกลุก อู้หมา คุมที่สี่เลยได้เนี่ย สิไปกินบ่ มีแต่มันส่วงเปลี่ยนหัวเลยนะ หัวใหม่มันเป็นยาวแล้ว เดี๋ยวสิขุดมาให้เบิ่งคักๆเลย แต่สิเมื่อยหน่อยจักหน่อยเด้อทุกคน ข่อยนี่เมื่อย นี่เจ้า แค่แม่นว่ามันมีน้ำนี่มันสีลวดเลยได้นะ เด้ อันนี้คือหัวใหม่ ซึ่งเจ้าเงิดบอกว่ามันอ่อนๆแบบนี้นะเนาะ เมื่อแล้วมันยังซีดินลงไปได้จังใด
อืมสี่
ฮะ หัวใหม่ใหญ่สนิทหัวเก่ามันยังอ่อนเลย มันสีแดงแบบนี้เลยเห็นปะ เดี๋ยวซ้ำให้เบิ่ง กินบ่ได้จ้ะ สมๆเนาะแต่หัวใหม่มันเอามากินหลด อยู่ต่อไป ปะ คูดจนกว่าสิพอต้มพูดเลยมื้อนี้เบิ่งในคูดคุ้มได้กะซ้ำเนี่ย ส่วงเปลี่ยนหัว ปะ สุมเจ้าบ่ได้มีแต่สวรรค์มาขุดมันนะเบิ่งเขาเอาเสียมจกมาขุด อืม มึงแน่พี่
หวานน้ำสาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมฮัม ไปซับหัวมัน อืมหัวบักใหญ่เด้เนี่ย มึงนี่ซุมเจ้า อย่าคือหักไม่ เอาอยู่
โอเค
อุ้ย
อ่า หัวถึงในมันหัก
อุ้ย หัวขาวหัวขาว
มันหัก
อืม
อืม
ยังหักอยู่เอาจ้ะ มันอึดเถอะ นี่ ชุมเจ้ามึงในลมก็ตก ทั้งคนทั้งเป็ดเลยก็ได้นี่ฮะเบิ่ง จักว่าเขาขุดไว้ให้มันอ่อนบ่จักว่า นี่หัวใหม่มันนี่ อันนี้คือมันกินได้นะจ๊ะสีนี่นะ ห้ามจะว่าเขามาเอาเอาเสียมันมาขุดไว้ให้มันอ่อนบ่จัก
เขาขุดนะครับ ตอนนี้
เฮาเพิ่นมาเอาคุมเขาไป
โตลงมาเลย
โตลงก็ได้ให้ล้มโตคน นี่ดิ นะคะฉันขุดโตะค่ะ
เอาสิงโตกุดนะขุด
เนาะ ลงมาล่อลุ่มกันเลย มันเป็นดินเหนียวๆนะ เอ้า มัน
เทื่อละตอน
อยู่บ่ได้เด้มันแบบว่ามันแคบ ฉันจะเบิ่งข้างหน่อยเอากันเนี่ยทำยาวๆออกไป เขาสิบ่ให้ค่ะบ่ได้ คนมาลักขุดมัน ทั้งคนก็ได้ให้คุมขุดมันน่ะเนาะ เอ้า อ้าย ดินมันเหนียวแล้วมันซอกใกล้ๆบ่ได้นี่ กินได้จ้ะคันซีนี่นะ ไล่ๆสิได้ต้มมาลีเด้อ มันก็ต้องมันซี่เดี๋ยวนั่นเดี๋ยวเนี่ยนะ
หัวหัวอ่อน
หัวอ่อนๆแต่สามารถอยู่ในดินแบบเลิกลงไปได้เรื่อยๆอ่ะ ปอดมัน ยังเลิกแฮง พักก่อน ได้กินละเด้ ตอนแรกว่าสิบ่ได้กินเนาะ สุดท้ายเขาก็มาพ้อมันคุมนี่ ที่เขาเจ้าขุดไว้ น่าสิกินได้อยู่ คือหักใหม่เนาะ เดี๋ยวสิขุดเบิ่งอีกคุมหนึ่งจ้ะเบิ่งนี่ เบิ่งในเครือมันน่ะ อันนี้ขุดยาปิก บ่ได้สวยอิหยังเบิ่งกูสิพังเลยมะ มาลงไปลงไป <laughs> ป้า แต่อยากโทษอยู่เบิ่งในเขาเจ้าขุดนะ จนอยากล้มคนให้เนาะ เขาบ่ถมคอมัน เป็นคุมเป็นคุมอยู่ป่อจริง
กุ้งหัวแห่งกันละ
ในหันก็เอาละ อย่าปิก อย่าปิก คุมนี้ได้สักเบิ่งในอันนี้อันเก่ามันตัวมันขึ้นมาอยู่เนาะ ให้เบิ่งแหน่นะ โอ้ย เบิ่งสู่เจ้า เขาขุดเอาเบิดแล้วส่งลงไปฮะ เพื่อนฮอดเมืองพญานาค จนอยากรีบดำเสียมสวรรค์ เด้เขาเอาไปแล้ว มือในเครือมันเป็นน้ำ หัวนี่เขาก็ซับ สรุปก็คือเขาขุดเกือบเบิดเลยเฮาน่ะได้คุมเดียวนะ ลงนะเขาใส่ลงค่อยลงจนจะเพียงคอ มันบ่ธรรมดาอีหลีเด้ อันนี้คือมันที่เราขุดมาบางกี่นี่สรุปก็คือเราได้มันคุมเดียวเนาะทุกคนแต่มันหลายหัว คือมันเป็นสามสี่หัว มันสีขาวๆ มันกินได้จ้ะถ้ามันสีขาวแล้วเนาะ สิไป ปอกลอกล่างเนาะแล้วก็เห็ดหวานพี่น้องประมาณได้ถ้วยใหญ่หนึ่งเนาะเมื่อยหนึ่ง ขุดหาหกคุมแต่สุดท้ายได้ก็ไปพอคุมที่หกที่เขาเจ้าขุดไว้เนาะ แล้วก็ได้มามันเป็นจ่าวจ้ะมันปงหัวใหม่เห็นบ่เนี่ย แล้วมันเป็นจ่าวมันเหี่ยวเนาะมันเลยกินบ่ได้ มันสิได้เฉพาะที่แบบว่าเครือใหญ่แห้งๆประมาณสามนิ้วมือที่มันเกิดน้ำเนาะ ที่มันเกิดน้ำน่ะ มันอาจสิแบบมันป่งหัวก้อนหมูหรือว่ามันหัวใหญ่อยู่แล้วแล้วมัน เปลี่ยนหัวอยู่แต่หัวมันสีแบบบ่แวบไวคือเครือน้อยหั่นนะเนาะมันก็เอามากินได้อยู่ สั้นกระทาขุดอีกเทื่อหนึ่งก็คือตอนช่วงเกี่ยวเขาเนาะเพราะว่าตอนนั้นหัวมันเปลี่ยนมันสิใหญ่เบิดแล้ว โอเคจ้ะพี่น้องเดี๋ยวซันสิได้ขออนุญาตลาละเด้อเนาะขอบใจเบิดสุขุสุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อเนาะจังใดก็ ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามสวันในเด้อทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เพื่อเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเนาะไปแล้วสบายดี